เขาบอกว่าอวัจนภาษามันมีสัดส่วนที่เราหยิบมาตัดสินกันมากที่สุดถึง 55% เกินครึ่งแล้วนะ เขาบอกว่าน้ำเสียงต่อมาเนี่ยมีผลกับความทรงจำของผู้คนเลยนะจงส่งเสียงนะออกมาให้ดูเป็นนักเลงที่สุดพูดคำว่าหวัดดี1 2 3ขอนักเลงกว่านั้น ขอหวัดดีอีกทีให้ดูเป็นเด็กดีที่สุดให้ดูเป็นเด็กเรียน 4.00 ไป1 2 3 เด็กดีกว่านั้น1 2 3เราจะ define คนเนี่ยก็จากพวกนี้เลยทุกคนพูดตามครูกรีนอีกทีหนึ่ง non verbal language ครูกรีนจะแยกบุคลิกของเราเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมดเป็นสีสีสีทุกคนถือลูกบอลไว้ประมาณนี้ครูกรีนให้จินตนาการว่าลูกบอลลูกนี้เป็นลูกบอลสีแดงสีแดงเป็นตัวแทนของความอะไรลูกช่วยครูกรีนหน่อย ความรัก <laughs> ความร้อนแรงผลักลูกบอลสีแดงนี้ลงไปกลางวงนะ ขอเร็วกว่านั้นแล้วก็ดู active กว่านั้นไป1 2 3คราวนี้อยู่ใช้ทั้งตัวเลยอยู่ถอยหน่อย1 2 3ลองพูดตามครูกรีนไปเรื่อยๆนะสุดยอด เก่งมาก เก่งมากว่าไง ปรบมือให้ตัวเอง ดีมาก